แล้ว
แต่ใส่แต่อันนี้ซื่อๆ
ตำ ຊີມເອົາ. ย่างกุ้ง บรรยากาศทะเล เด้อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูกละ
ก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวอะ ใครว่าปลาแดกก็คือสิบ่พอ
ก็ใส่ลงไปอีก ย่างกุ้งที่ริมทะเล
ถ้วย 50
เอาไปให้ลูกพุ่นน่ะ
50 บาทวะ ก๋วยเตี๋ยวอีหยัง ข้าวเปียกบ้านเฮาน่ะวะ บ่แม่นติ
เฝอ เฝอ เขาเรียกเฝอ ซิมได้มั้งมุ ซิมดู
เอาซิมมา
นี่แม่ลูก มา มากิน นั่งลง นั่งลง นั่งลง
ได้ อร่อย แซ่บแล้ว
แล้วมันสิแซ่บอะเนี่ย
ตำบักหุ่ง กุ้งย่าง เอา เอากุ้งให้ลูกเนี่ย นี่ บรรยากาศริมทะเล
หมากถั่วก็บ่ได้ใส่
<laughs> ลืมไปหมดว่าติ
แต่ก็คัก แต่ว่าตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บอะ
ห่านข้าวเหนียวนะ มากินหน่อยหมู พ่อ ข้าวสวยของพ่อน่ะ เอามากิน ตักมาให้ ย่างกุ้ง อ้ายมึงบ่กินข้าวเหนียว กินโดนมัน
สำหรับแพ้ตัวจะเอามานะ
ค่ะ เออ เอาซุปนี่
ข้าวมันตกแล้ว
น้องพัดกินอะไรครับ
กินกุ้งกับก๋วยเตี๋ยว
กินกุ้งกับก๋วยเตี๋ยวแล้วลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยครับ สนุกไหม มาเที่ยวสนุกไหม
สนุก
สนุก โอเค